ເຝົ້າອຸ່ນເຂົ້າ ເຝົ້າ ເຝົ້າອັນຫວດເຂົ້າ ກາຍ ຈະເດີ ຊິລ້ານດວງຕາເດີ. ຕຸ້ຍຫຼາຍແລ້ວ ຮູ້ສຶກວ່າຕຸ້ຍຫຼາຍແລ້ວ. ໂອ້ ຮ້ອນອອກມາກໍ ເມື່ອກີ້ຍັງໜາວໆຢູ່ ຄື ຄືງໍອາບນ້ຳຢູ່ ເພາະອັນໝໍ້ນ້ຳອຸ່ນເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າອັນມັນໃຊ້ໄດ້ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ດົນ. ປົກກະຕິຄັນໜາວເຮົາໄດ້ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ນ້ຳອຸ່ນເດ້ ອັນນີ້ຮ້ອນ <laughs> ອອກກຳລັງກາຍຊິລະຮ້ອນ. ນີ້ ໂອ້ ຄັນບໍ່ອັນນັ້ນຂາດ ບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນຍຸງ. ຈັ່ງໃດສຸ ຈະໄດ້ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຂອງຮ້ານດ້ວຍນະ ຢ່າລືມກົດໄລເດີ. ອັນກາຍນຳກັນ ສອງ ສາມ ສີ່. ແຕ່ກີ້ຍັງນ້ອຍເນາະ ມີຄ້າຍທະຫານຢູ່ມໍນີ້ ສີ່ໂມງເຮົາເຫັນເຂົາເຈົ້າ ອັນເພິ່ນ ອັນ ອັນສຽງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ກໍຄືເພິ່ນແລ່ນມາທາງນີ້ບໍ ແລ່ນທາງນີ້ ທາງໃດ ໄດ້ຍິນສຽງເລີຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່. ຊິໄດ້ຫັດກາຍກ່ອນບັດນີ້ ຕຸ້ຍຫຼາຍແລ້ວ ຮູ້ສຶກວ່າຕຸ້ຍຫຼາຍ.
ຈະເດີ້ ຫາร้านดวงตาเด้อ หัดกายนำกัน พอมอดเข้า ในหม้อสุกแล้วเราปลดอัน ปลดอันไฟไว้ ปลดไฟแล้วให้มันยังร้อนอยู่เนาะ ให้มันพอดีสุกเลย พอดีเนียนเลย บ่เสียไฟเราเนาะ คันว่าเราอัน เราอีปรุงแท้ๆแล้วเรา มอดแล้วเราปรุงเลยแล้วมันเสียไฟความร้อนมันละละ คนมา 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 มีคนมา จะเด้อ เดี๋ยวซ้ำร้านดวงตาเด้อ ขอบใจหลายขอบใจ ฮ้อนสิเราไปอาบน้ำได้เลย ยามหนาวกัน ยามหนาวเราก็หัดหัดหัดกาย คือบ่ซั้นก็ย่างอ้อมหน้าบ้าน แต่กี้เรายังย่างขึ้นมาเทิงก็ ย่างขึ้นมาบนมันเขาเจ้าเทเสาไฟฟ้าหน้าศาลมันก็ย่างลงมา เป็นสี่ห้าหอบ บางเทื่อมันได้ฮอดสิบหอบพู้น แล้วก็คือลงเฮ็ดใด แล้วเดี๋ยวนี้มาแล้วบ่ได้ <laughs> น้ำหนักก็คือว่าบ่ขึ้นสินะ บางเทื่อมันบ่ลงแต่มันก็บ่ขึ้นนะ อันนี้เราว่าขึ้นติกๆ กินแล้วนั่งอยู่เด้เนาะ อยากเฮ็ด YouTube เด้ <laughs> จะเด้อ ขอบใจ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  รักเธอเข้าแล้วนะ ไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ ปะไว้นี่ก่อนก็ได้เนาะ ปะนี่ก่อนพ่อมาแล้วกัน เราอีกกิน อันนี้เทบ่กินละ มื้อนี้รู้สึกว่าคือว่าบ่บ่ยาก เป็นน้ำหัดกายก็บ่ค่อยจะ เมื่อกี้รู้สึกยากเลย วันนี้บ่ยาก เอาตัวลงก่อนเนาะ นี่ปะนี่ก่อน อืม อ๋อ พี่จงเนาะ พี่จงเนาะ จะเด้อเมื่อกี้บ่เห็นคอมเมนต์ <laughs> ขอบใจ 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 หลายๆเด้อที่เข้ามากำลังใจเด้อ ขอบใจ ไป อันนี้กันเนาะ อันนี้กันเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ให้บอกไป เฮ้ย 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 ฮะ เอากวดนี้นี่จ้ะ มานะ เรามักมานอนที่นี่มันเย็นนะ มันเย็นแล้วมักมานอน แรงมาได้ออกกำลังกายเลยบัดนี้ นี่ฮ้อนสิไปอาบน้ำคัก แบ บอุ่นนะบ่ไป นี่มา เอามากินข้าวละ กินหมดเลย แซ่บ ເອົາໃສ່ອັນໃຫ້ ຈະນ້ຳປາແປ້ງນົວ. รักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ໝົດເລີຍ ນີ້ໝົດເລີຍ ໝົດເລີຍ ໝົດເລີຍ. ຈົບກັນເດີ້ ບາຍບາຍ.